ผมก็จะทำตามท่านนะครับ ก็เรียนท่านกำนันตำบลหนองขามของพวกเรานะครับ ซึ่งวันนี้การกีฬาวันนี้ต้องบอกได้เลยว่า ท่านผู้นำท้องที่นะครับ ผู้นำท้องที่ท่านกำนันโดยท่านกำนันนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ทางอบตหนองขามของพวกเราเป็นแค่แขกรับเชิญนะครับ ขออนุญาตนำเรียนเลยนะครับว่าเราเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งวันนี้ เห็นได้ว่านะครับในหน่วยงานของราชการในตำบลหนองขามของพวกเราทั้ง 4 หน่วยงานครับท่านครับ 4 หน่วยงานนั้นประกอบไปด้วยผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับ แล้วก็สถานศึกษานะครับ รวมทั้งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ หน่วยงานตรงนี้ ผู้คนที่มาร่วมตรงนี้เห็นได้ว่าเรามีความรักสมัครสมานกันจริงๆ ตรงนี้ที่อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลนาหนองทุ่มนาหนองทุ่มอะไรต่างๆ เขาทำเหมือนเราไม่ได้อันนี้ผมเห็นเลยนะครับ ท่านไม่สามารถทำกับเราได้ แต่ตำบลหนองขามทำได้ครับพี่น้องครับทำได้ครับ นี่คือผู้นำท้องที่โดยตรง วันนี้ผมภาคบอลมาหลายนะครับเนาะเสียงอาจจะแหบแห้งนะครับก็เป็นอย่างแต่คราวนี้ขออนุญาตชม